หลายรอบเลยนะเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อันที่สองคิดว่าอยู่ เข้าไปแล้วใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นๆได้ไหม
ไม่น่ามีปัญหาค่ะ
โดยที่ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีปัญหาตบตีด่าทอ
เฮ้ย ยังไง
เราเริ่มรู้สึกว่าอ๊อฟชอบโดนทำร้าย ซาดิซึมเมา
จะอยู่คนเดียวต่อไปแล้วไง ไม่เห็นมันจะเป็นไร ก็อยากจะเดินคนเดียวไม่เบียดเบียนใคร
อันนี้นี่เป็นจริง
ถนนเมืองไทย แต่ ความรู้สึกนี้มันมาอย่างไร มองตาเธอแล้วใจมันเปลี่ยนไป แต่ก็ไม่รู้มันคืออะไร บอกหน่อยได้ไหม
ยังหาวิธีอยู่ยังหาวิธีเล่นวิธีคุยอยู่ครับแล้วพอมันลงล็อกปั๊บมันจะมาลงล็อก
พูดแบบนี้เนี่ยเหมือนอ๊อฟ เล็งๆที่จะหาโอกาสเข้าไป
มาตลอด แต่คือตอนเข้าบ้านไปแรกๆอ่ะซานิก็ไม่ค่อยเล่นกับเท่าไหร่ เขาก็พยายามมาเล่นกับผมก็คือผมก็พยายามจะเล่นกับเขาอยู่ตลอดแต่เขาก็ไม่เล่นกับผม
แต่ ความรู้สึกนี้มันมาอย่างไร มองตาเธอแล้วใจมันเปลี่ยนไป แต่ก็ไม่รู้มันคืออะไร บอกหน่อยได้ไหม ไอ้คนอย่างฉันไม่รู้จักหรอกความรักว่าเธอที่รักช่วยมาตอบหน่อยได้ไหมแค่เธอบอกฉันว่ารักมันเป็นเช่นไร ฉันพร้อมจะเปิดหัวใจ
แต่ตัวเองก็มีคนข้างนอกอยู่หรือเปล่าหมายถึงว่าคนที่
ไม่มี
ยังไม่รู้เลย
มันตอนนั้นยังแบบเป็นเด็กเดิน ข้างถนนอยู่เลย
จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดา
ไม่รู้
ไม่เคยตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหม ที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน จะมีใครใคร รักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหมที่จะมองตาหัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน
ตีเบา
กิดช่วยด้วย กิด
ค่ะแป๊บซี่เต็มที่โลกเห็นนะคะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณอ๊อฟนิดนึงนะคะไม่ทราบว่าคุณอ๊อฟมีแฟนหรือยังคะเอาตอบช้าตอบช้า แฟนมีหรือยังคะ
คือพอดี
เอาตอบผิดค่ะ
คือ เป็นเพื่อนสนิทกันครับ จะบอกว่ามีวันหนึ่งฮะเพื่อนสนิทผมนะ
คนแบบฉันได้สัมผัสกับความรักให้เป็นที่รักของเธอหน่อยจะได้ไหม
โอ๊ย
ได้รู้ว่าหัวใจจากนี้ไป ไม่ใช่เดียวเดียวเรื่อยไป ใช่ไหม
เดี๋ยว อันนี้อ๊อฟทำจริงนี่อ๊อฟนี่อ๊อฟทำจริงอ่ะ
เอาก็ทำจริงไง อ้าว เฮ้ยนี่ก็ทำจริงนะเนี่ย
เอาก็ทำจริงไง
เฮ้ย
เอาเฮ้ยทำไม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยทำไม เอาเปล่ากินเปล่า
มาจุกไว้แหละ
จกเหรอ ยังไงวะเนี่ย
มาจุกไว้แหละ